นะคะแต่วันนี้ไม่มีข่าวเนาะจะมีข่าวน้องบาสน้องบาสนี่ที่ฮือฮามากที่เป็นคลิปกับน้องบอสที่เป็นภาพนิ่ง
ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนะ น้องบอสธิรายุทธค่ะในพุทธมณฑลมณฑลทหารบกที่
แต่เป็นภาพนิ่ง นะคะเพราะว่าชื่อเขาคล้ายกันบาสกับบอสเนาะน้องบอส
24มอบประกาศนียบัตร
ภาพนี้ค่ะ ที่น้อง CPR นะคะ
คนแชร์กันเยอะนะคะภาพนิ่งภาพนี้
ภาพเดียวเลยนะคะ แต่ว่าคนชื่น
อ๋อ ป่านนี้แล้วอะ เชฟยังไม่มาอีก จนฝนจะตกอีกรอบแล้วเนี่ย ดูดิเวลากี่โมงแล้วนี่ สงสัยวันนี้จะต้องได้เริ่มทำรายการคนเดียวอะค่ะ เพราะว่าจนป่านนี้แล้วน้องเจฟยังไม่มาเลย ตอนนี้ ฝนตกแล้วก็เพิ่งหยุดไปแล้วทำท่าเหมือนว่าน่าจะตกอีกรอบด้วยซ้ำไป
โอ้โหสวัสดีครับคุณแม่ครับโอ
โอ้ยสไลด์ลื่นเลยนะจ๊ะเธอ
้ <laughs> ขออภัยที่มาช้านะครับ
ฉันตกกระใจนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าตะกี้เข้าใจอยู่ฝนมันเพิ่งตกไป
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วอันนี้ ที่มาช้าอีกอันนึงหรือเปล่าเนี่ยไปแต่งหล่อฮะ
อ๋อแน่นอนครับกระแสการทำความดีกระแสรดกำลังมาครับ
โอ้ยอินเทรน
ผมมาพร้อมกับคำนำหน้าด้วย
นำหน้าใหม่นางสาวว่างั้น
ไม่ใช่ครับนักศึกษาวิชาทหารนั่นเองครับ
<laughs> โอ้ยนึกว่าฉันจะได้ลูกสาวซะแล้วสิ
ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
ฮะ อ๋อได้จ้ะ
สวัสดีครับกับผมนักศึกษาวิชาทหารประการประกอบศรีศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 24 จิตอาสา 904 รหัส 22ก114 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินรัตน์จตุรกุลเทวัน 2ข065ค่ะ
วันนี้ผมจะพามาหาเสานะครับ
หาสาวเหอะ
โอ้ยไม่ใช่ครับหาเสาครับ
แหม เพราะว่าเนี่ยเราอยู่ตรงที่โรงเรียนหลังโรงเรียนราชินู
โอ
ฉันรู้หรอกนะเธอนัดฉันไว้ตรงนี้อ่ะ
้ นี่ครับเสาอันนี้เนี่ยผมหมายถึงเสาอันนี้
ไอ้
ใช่ครับปลอดภัยแล้ว
เจฟนี่ฉันขนลุกเลยนะกลัวมากเลยเพราะว่าฝนเพิ่งตก
โอ้ปลอดภัยครับฝนตกน้ำท่วมแต่ว่าน้ำท่วมในกรณีน้ำท่วมนะครับห้ามเข้าใกล้เสาไฟนะครับ แต่ว่าอันนี้ผ่านการตรวจสอบไปแล้วนะครับปลอดภัยไม่มีไฟรั่ว
อ๋อใช่เพราะว่าจริงๆแล้วทุกเสาเนี่ยก็มีป้ายเนาะบอกไปอยู่แล้วว่าในกรณีน้ำท่วมอะค่ะก็พยายามอย่าเข้ามาใกล้เสาไฟแล้วก็อย่างหนึ่ง
ถูกต้องครับ ครับ ในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานีนะครับผ่านการตรวจสอบแล้วกว่า 3,000 เสานะครับ
ครบพร้อมสมบูรณ์ว่างั้น
ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่ก็คือมันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุนะเนาะคำว่าอุบัติเหตุก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอะอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะเนาะแต่ยังโชคดีอะที่ว่า
ใช่
ไม่มีใครเป็นอะไร แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที แล้วการช่วยเหลือในครั้งนั้นสำคัญมากเลย
ใช่ครับ
ก็คือการทำ CPR นั่นเอง
CPR
ทำให้แบบว่าน้องทุกคนเนี่ยรอดมาได้
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆว่า
วันนี้นะครับ ผมจะพามาหาฮีโร่คนที่2ของจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งคนนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนักศึกษาวิชาทหารเหมือนกันกับผมด้วยนะครับ
แหมจะอวยว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับมีรุ่นน้องที่ดีมาก
โอ้ <laughs>
<laughs>
แหมไม่ธรรมดาเลยเด็ แหมเอาอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงเรา ไปพบกับเขากันเลยดีกว่าเนาะ
คนนี้นะครับมีชื่อว่าน้องบอสนะครับ ทุกคนคงจะอยาก
ได้
เห็นและรู้จัก
ไปคุยกับเขาใช่แล้วไปงั้นเดี๋ยวเรา
ครับ งั้นเรา แวบไปกันเลยครับ
ได้จ้ะ โอ๊ย เฮ้ย เจ๊ที่นี่ที่ไหนนี่
อ๋อสงสัย เรดาร์ผมเพี้ยนครับ
นี่เรามาถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ เฮ้ยน้องเขารอนะอย่างนั้นเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
โอเคครับ อ้าว เรามาอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
โอ้ย The Border
เรามา หรือว่าเราจะมาผิด
จะถูกไหม เรานัดที่นี่ไหม แต่ทำไมน้องยังไม่มา
ใช่ครับ
เอาละสิ เฮ้ย ฉันเลยกระโดดเลยตกกระจายหมดเลย
มาจากไหนเนี่ย โอ้โห
โอ้ยเป็นยังไงบ้างนี่ไงซุปเปอร์ฮีโร่ของเราวัน่นี้สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
ใช ครับ
ครับผมนายปรัชญาใจบุญนะครับ
จ้ะ
ครับ
นักศึกษาวิชาทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เสียงดังนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอนี้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ไหนๆเราก็ มาถึงที่ร้านแซนดี้บอร์เดอร์แล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
สั่งนะคะเดี๋ยวเราคง
งั้นเราสั่งเครื่องดื่มสักหน่อย นี่
โอ้ว้าวมาแล้วน้ำดื่มของเรา
โอ้ย
นี่เราอยู่ในร่มเราก็ขออนุญาตถอดหมวกสักนิดนึงแล้วกันนะ
ประมาณนี้
โอ้ เป็นไงครับเดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนเนาะมาแม่สักหน่อยสักหน่อย
ร้าน Border Cafe นะครับ
นี่เขาให้ค่าโฆษณาเราไหม <laughs> ทีนี้โอ้ยก็ยังบอกว่าแบบว่า นะตอนนี้ยังอยู่ในกระแส
ครับ
เนาะน้องก็เป็นฮีโร่ของเราที่ว่าได้ไปช่วยน้องเรดิโอ
ใช่เรดิโอครับ
ใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากตอนที่ช่วยมาเนี่ยเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าได้เจอน้องเขาบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้เจอเลยครับ
ยังไม่ได้เจอเลยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
พาไปเจอกันให้หมดทุกคนเลย
ต้องครับ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทางที่บ้านของน้องๆเขาก็ อยากที่จะเจอผู้ที่พูดง่ายๆว่าผู้ที่ช่วยเหลือชีวิตลูกหลานของเขาดีกว่าเนาะก็คือน้องเรดิโอเป็น พอนึกย้อนกลับไปเนี่ยมันได้1 สัปดาห์แล้วนะ เนาะเร็วมาก แล้วชีวิตก็จะดูเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ว่าพี่ก็อยากจะให้ย้อนไปจนถึงวันนั้นก่อนละกันอีกทีนึงแล้วกันว่า วันนั้นเนี่ย ช่วยเล่าเหตุการณ์ เนาะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมอยู่ๆเราถึงได้มาแล้วไปเจอเหตุตรงนั้นน่ะเพราะอะไร
ครับก็จะเป็นช่วงเย็นที่ขี่รถกลับบ้านนี่ครับได้ผ่านโรงเรียน ราชินูทิศตรงโรงเรียนของน้องเขาพอดี และจุดนั้นก็เห็น ผู้ใหญ่เขาตะโกนขอความช่วยเหลือกวักมือเรียกครับพี่
อืม
ผมก็ ไม่รู้จะเข้าไปยังไงเพราะว่ามันมีรถสวนมาพอดีผมก็รอจังหวะให้รถเขาไปก่อนแล้วก็ค่อยตามเขาไป ก็จะได้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งพี่ผู้หญิงผมสั้นดึงน้องออกมาได้สักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ผมก็ได้ขี่รถตามเข้าไปช่วยอีกแรงครับ
เป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้ ตอนที่เรามาเจอแล้วเนาะแล้วก็เลยช่วยเนี่ยก็คือมีการ เรียกเหมือนมีเรียกให้ช่วยเหลือกันตะโกนโหวกเวกโหวกเวกมีไหม
มีครับ
เป็นอย่างนั้นเนาะแล้วเราก็เลยได้เข้าไปช่วยเข็นรถเข้าไป
ใช่ครับ ครับ
แล้วตอนที่เราเข้าไปตอนแรกเรารู้ไหมว่า ตอนนี้น้องน่ะตอนนั้นน่ะน้องเขาโดนไฟดูด
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยก็เลยแบบว่า ไม่มีความกลัวตรงนี้ว่างั้น
ไม่มีครับ
อืม ก็เลยผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปเนาะว่า
ใช่
พอเราโดนเราก็เลยเข้าไปแล้วก็ช่วย
จะทันท่วงที
CPR ใช่ใช่ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะลองอันนี้หน่อยบอกให้หน่อย
ตอนที่ทำก็น่าจะประมาณเกือบ2 นาทีได้อยู่ครับ
เกือบ2 นาที
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เราเห็นน่ะน้องอ่ะมี คือ ลักษณะน้องเป็นยังไงแล้วบ้างตอนที่เราเข้าไปเห็นตอนแรกเลยค่ะ
ก็น่าจะเหมือนน้องไม่ไหวนะครับเพราะตอนนั้นก็หน้าน้องก็
ซีดลงแล้วล่ะเนาะ
ซีดลงแล้วครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าตอนนั้นคือที่น้องเกิดเหตุการณ์น้อง จมลงคว่ำหน้าลงจมน้ำรู้ใช่ไหมอ๋อก็เลยมีการทำแล้วเราได้ทำยังไงก่อนไหมในการไปจับตัวเขาหรือว่าเราไปถึงปุ๊บ
ใช่ครับ รู้ครับ
เราช่วยกันปั๊มเลยอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับเพราะตอนนั้นผมก็ ทั้งกดดันแล้วก็
โอ
นั้นด้วย
้
เหตุสุดวิสัย
อื
เอาเลยครับ
ม แล้วที คือการที่เราช่วยเนี่ย ก็เห็นอยู่นะว่ามือก็ทำถูกต้องนะแต่ว่าแค่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์หรือสถานที่เนาะมันไม่ได้สะดวกที่ว่าจะต้องลงไปนั่งข้างลำตัวของผู้ป่วยหรืออะไรแต่ว่าพี่อยากจะรู้ว่าแล้วไปเรียนรู้วิธีแบบนี้มาจากไหนในการช่วยชีวิต
ใช่ครับ ครับ ไม่อำนวย
อืก็จะมีทางรดสอนด้วยครับแล้วก็สถาบันโรงเรียนด้วย
ทางศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ใช่ครับ
มณฑลทหารบกที่24นะครับแล้วก็ทางโรงเรียนของน้องด้วย
ใช่ครับ ครับ
โอ้
ก็เลยได้เรียนมาเหมือนกันแต่ก็ลืมจะชมไปว่าอ๋อ
ครับ อ๋อสถาบันเดียวกันครับแม
ใส่ชุดเดียว่กันแหม จะมาอวยน้องว่างั้น
แน่นอนครับ
เพราะว่าตอนแรกตอนที่เจอกันตอนแรกอะบอกว่าเขาน่ะภูมิใจมากเลยที่มีรุ่นน้องเป็นฮีโร่เขาก็เลยว่าเขาจะมา แบบ in trend เหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมาจากรอดออะไรเงี้ยแต่ทีนี้ตอนที่ มันต้องมีแรงบันดาลใจไหมในการที่แบบเออเรา ทำไมเราถึงสนใจ หรือ ทำ CPR ถึงแม้ว่าตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าฉุกเฉินนะบางทีบางคนอะถึงแม้จะเรียนรู้มาก็จริงนะแต่มันลืมนะเจฟ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เออเพราะอะไรอ่ะ
ครับก็ต้อง บอกก่อนว่าผมเคยมีคุณยายครับ อยู่บ้านคนละหลังกัน
อืม
ก็ยายจะเป็นเหมือนเป็นโรคหัวใจอย่างนี้ครับ
อืม
ท่านก็เหมือนจะมีอาการกำเริบขึ้นมาเหมือนหายใจไม่ออก
อืม
มือก็แข็งไปอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วทางบ้านของคุณยายก็คือไม่มีใครปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นสักคนนะครับก็เลยไม่มีสติกันด้วยวิ่งอ้อมบ้านเลย
อืมอืม
พอผมได้มาดูกล้องวงจรปิดก็สะเทือนใจมากครับว่าทำไมไม่พากันช่วยยายอย่างนี้ครับ
อืม
ผมก็เลยได้ศึกษา พยาบาลเบื้องต้นมาครับ
ก็ไปศึกษาไงไปดูไปหาข้อมูลจากที่ไหนมา
ก็ ทาง ค่ายสอนด้วยครับ
อ่า
ทั้งโรงเรียนแล้วก็ถ้าผมยังไม่เข้าใจก็ศึกษาตาม YouTube แล้วก็ค่ายประจักษ์เป็นคุณหมอ ค่ายประจักษ์มาสอนเพิ่มเติมที่ค่ายรดด้วยครับ
ครับ
อืมอืมอืมเห็นไหมว่ามันเป็นการที่ เขาเรียกอะไรรู้จักที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมจากสถานการณ์ที่เหมือนเราเคยเจอมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะฝังใจนะพี่ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะก่อนหน้านี้เนาะว่าเราก็นี่แหละมันเลยทำให้บางอย่างนะหลายอย่าง ก็เมื่อเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคนเราก็จะเริ่มรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็หาข้อมูลซึ่งตรงเนี้ยกลายเป็นว่าหาได้ถูกต้องซะด้วยไง
ใช่ครับ
ทำให้ช่วยชีวิตน้องเขาได้ทันท่วงทีนี่ตอนที่ เรียนรอดอ รอดอเขา ไม่ได้สอนแต่ไป อะไรนะ
ดับเพลิง
เออถือปืน
อ๋อดับเพลิง
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อถือปืน
เออถือปืนหรือดับเพลิงดับเพลิงก็สอนเหรอ
สอนครับ
สอนครับ
อ้าวเขาสอนอะไรกันบ้างไหนพี่น้องมาช่วยกันแชร์สิเดี๋ยวพี่นั่งกระเถิบไปหน่อยพี่รู้สึกว่าพี่
โอ้
อึดอัด
อ๋อได้ครับ
โอ
เออ้ เออนั่งกระจายกระจายหน่อยโอ้โหรู้สึกว่าน้องมากันเต็มเต็มยศและเต็มชุดมากเลยนะ
มีการ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าทางศูนย์ฝึกเขา มีการสอนอะไรบ้าง
อ๋อครับก็จะมีการสอนเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ไฟไหม้สอนวิธีการดับเพลิงช่วยแล้วก็การรับมือเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างนี้ครับ
อื แล้ว ตอนที่เขาสอนเนี่ย ก็มีทั้งตะกี้บอกว่ามีพยาบาลใช่ไหมมีโรงพยาบาลใช่เนาะ
ใช่ครับ
มีทางโรงพยาบาลมาแล้วมีทางไหนที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยพวกดับเพลิงช่วยเหลือคน อะไรพวกเนี้ยค่ะมาจากหน่วยงานไหน
หน่วยงานปภครับ
หน่วยงานปภป้องกันเนาะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ของจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนั้นน่ะเราก็คงจะได้วิธีที่มันถูกต้องแหละ
ใช่ครับผม
โชคดีมากจริงๆว่ารดของเรานี่ศูนย์ฝึกนี่บรรจุหลักสูตรแบบนี้เอาไว้ทำให้
อืม
จริงๆเราก็เป็นนักเรียนที่เรียนกันอยู่เยอะมากนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆหลายคนเลยนะที่จะต้องทำ CPR ได้ช่วยเหลือคนได้แต่มันต้องขึ้นอยู่กับอะไรอะสติณเวลานั้นเนาะว่า จะทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราแต่ถือว่าเราอะควบคุมสติได้ดีมากเลยนะดีนะที่ไม่ตื่นเต้นอะลงไปเกิดแบบว่าลงไปอีกคนแล้วอะไรครับอะไรครับอยู่อย่างเงี้ยแล้วคงจะแบบ <laughs> เนาะเขายังงงกันมากเลยนะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเห็นในภาพก็จะมีบางคนก็
ครับ
เหมือนยืนดูแบบว่าเหมือนดูอ่ะอันนั้นจะโทษเขาไม่ได้เลยบางคน ด้วยความที่อาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยทำให้เขาก็คิดไม่ถูกว่าเฮ้ยต้องลงไปช่วยยังไงแล้วก็เขาคงจะมองสถานการณ์ดูรู้อยู่หรอกว่า อาจจะมีการไฟดูดไฟช็อตคนก็ต้องคิดว่าจะเข้าไปยังไงเหมือนกันเนาะอันนี้โทษไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า อย่างตอนที่เนี่ยเนาะพี่น้องไม่แชร์มันหน่อยเหรอจ้าว่าเป็นยังไงประสบการณ์ในการไปเรียนไปทำอะไรกันมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนอกจาก
อืม
ที่เราไปเรียนได้ความรู้จากปภกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ยังเป็นอะไรเนี่ยที่ป้ายอาร์ม
อ่าจะโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอ้
รอดอจิตอาสาครับอ่า
ย โอ้ ไม่ธรรมดานี่เป็นรอดอจิตอาสาด้วย
เป็นผู้จิตอาสา
เป็นยังไงจ๊ะรอดอจิตอาสาเขาให้มาทำอะไรกันจ๊ะ
เขาให้ทำจิตอาสาครับ อ๋อความหมายแล้วครับ
อืม
สังเกตดีๆนะครับอาร์มของรอดอจิตอาสานะครับจะเป็นเครื่องหมายชูมือเยอะๆชูมือ5นิ้ว ใน5นิ้วเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับเช่น ความหมายที่1นิ้วที่1ก็เหมือนการรักและเทิดทูนสถาบัน2ก็คือการช่วยเหลือประชาชน3ก็คือการบรรเทาสาธารณภัยและ4
สร้างการรับรู้เกี่ยวกับผลงานของรัฐบาลครับ
5แล้วครับ
ข้อสุดท้ายคือสร้างความสามัคคีครับ
อ่า
อ๋อในครบ5นิ้วแต่ทีนี้ยังมีอีกพี่ไปสังเกตเห็น
อ่า
ทำไมมีรูปหัวใจเนี่ยแต่ละมือแต่ละมือแต่ละมือ
รูปหัวใจตรงมือเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ รูปหัวใจตรงมือนะครับน้องบอสสามารถตอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าตอบเลยครับ
ก็คือทั้งหมดที่พูดไปห้าประการก็คือเราทำด้วยใจครับ
อ่า
อ๋อเราทำด้วยหัวใจเพราะฉะนั้นนะถูกต้องเข้า concept พอดีเลยว่าอะไรนะเราทำดีด้วยหัวใจ
ใช่
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยโอ้ไม่ธรรมดานะนี่นะการเรียนรอดอมันมีประโยชน์นะเนี่ย
แน่นอนครับ
อืมจ้ะโอ้ยน่ารักมากน้องทั้งสองคนเลยหล่อๆด้วยเนาะเอ๊ะที่นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยที่นี่ที่ไหนนะเนี่ย
<laughs> อืมก็แน่นอนอยู่แล้วครับ <laughs> ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่ไหนคะเป็นคนที่ไหนคะ
อ๋อเป็นคนแถวอุดรนี่แหละครับ
อ๋อเป็นคน อุดรแม่จะนึกว่าจะตอบว่าเอ้ยเป็นคนทุกที่แต่ว่าเออหล่ออยู่ที่อุดรพี่เอ๊ะ
เออ ในอุดรก็มีแค่สองคนนี้แหละครับหล่อที่สุด
เออ โอ้
<laughs>
คิดได้ยังไงเนาะ เออ พี่วันนั้นพี่ยังได้เจอคุณพ่อคุณแม่อยู่แต่พี่ก็อยากจะรู้ว่าแบบที่บ้านนะดูอบอุ่นมากตอนที่พี่ไปเจอ่วันนั้นวันแรกเลย
ใช ครับ
พี่ก็ได้เข้าไปถึงในตัวบ้านเลยเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาแล้วก็คุณย่าหรือคุณย่า
คุณย่าครับ
คุณย่าอืม แล้วมีการสอนอะไรยังไงบ้างไหมกับที่บ้านว่าเอ๊ะเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะโดยส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่สอนอะไร
ก็ส่วนมากจะสอนเน้นไปทางเศรษฐกิจพอเพียงครับให้รู้คุณค่าของเงินอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย
เอออืมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม เช่น
ซึ่ง ก็จะประมาณแบบว่า ให้เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเพราะเมื่อก่อนผมทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
ถูกต้องนะพูดถึงว่าเออการสอนแบบนี้ทำให้เด็กอยากจะทำด้วยตัวเองทุกอย่างแล้ว
ครับแล้วพูดถึงเรื่องอนาคตน้องอยากเป็นอะไรครับความใฝ่ฝัน
ในฝันผมอยากเป็นทบครับอยากเข้าเป็นทหารครับ
โอ้เป็นทหาร
ใช่ครับ
เป็นในร้อยอะไรไหมเนี่ย
ได้ครับอยากเป็นเหมือนกันครับ
โอ้โห
ยังได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เพราะน้องอยู่
น้องอายุ 17 ปี
อ๋
ปีนี้ปีสุดท้ายครับ
อ่า แล้วแรงจูงใจที่อยากเป็นทหารมาจากไหนนะครับ
อ
ก็ตอนเด็กผมจะชอบดูก้านกล้วยอย่างนี้ไปครับ
โอ้
พวกออก
มันได้อะไรอะก้านกล้วยอะ
ก็เหมือนกับ
ไป
รักษาดินแดนของเราให้ถึงลูกหลานนี้ครับ
อ๋อ
พวกก็
พี่
ชอบ
มีความเสียสละในนั้นด้วยครับ
ไม่เคยดูสงสัยเลยไป
นะ ดูเคยดูหนัง
<laughs>
เกี่ยวกับตำนานสมเด็จพระนเรศวรไหมครับ
เคยครับ
โอ้เป็นยังไงบ้าง
ชอบไหม
ชอบมากครับ
ชอบมากโอ้แสดงว่าเลือดรักชาตินี่เรามีอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะนี่นะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วการที่จะ อ๋อพูดถึงตะกี้นี้พี่เอ็มได้ยินคำว่าอะไรนะเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แสดงว่าที่บ้านเนี่ยคือได้ คงจะได้ดูพวกข่าวพระราชกรณียกิจเนาะของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาก่อนถูกไหม
ครับผม
เราก็เลยได้นำน้อมนำมาใช้ ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมแล้วที่เราผ่านมาอีกอันหนึงก็คือการที่เราเป็นทหารเนี่ยเรามีไอดอลอะไร ที่แบบว่านอกจาก ใจที่ว่าดู การกล้วยแล้วดูอะไรอีกแล้วว่าเราเห็นแล้วเราอยาก จะเป็นแบบนั้นเลยเราถึงได้บอกว่าฉันจะต้องเป็นทหารให้ได้นี่มีความมุ่งมั่นมากนะพูดถึง
ครับ
เห็นบอกว่าตอนแรกสอบแล้วด้วยปีที่แล้วแต่เผอิญว่ายังไม่ติดนะเนาะพี่เอ็มก็เข้าใจได้ว่าอาจจะหนึ่งเตรียมตัวน้อยหรือสองอาจจะยังอายุน้อย
ครับ ครับ
เนาะเออ มีไอดอลอะไรที่
เราอยากทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นทหาร
ก็ ในหลวงรัชกาลที่10เลยครับ
โอ
เออแสด้งว่าได้ไปดูไปเห็นอะไรมาหรือรู้อะไรมา
ก็เห็นความเสียสละของท่านครับแล้วก็การเมตตาของท่านที่มีรถตรวจโควิดแล้วก็ทำการแจกโรงทานให้คนเนี่ยครับ
อืม อีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ย สงสัยน่าจะได้เคยเห็นพระราชกรณียกิจหรือว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทหารนะ เออจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทหารเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยจบ การ นักเรียนนายร้อยมาโดยเฉพาะเลยนะ
ใช
ใช่ครั่บ
ใช่ทั้ง ที่ต่างประเทศเนาะ อืมแล้วก็พระองค์ท่านก็จริงจังด้วยนี่ถือว่าเป็นไอดอลอันหนึ่งได้เลยว่า ทำให้คนเนี่ยตระหนักถึงความรักชาติแล้วอยากเป็นทหารด้วยเพราะว่าพระองค์ท่าน เป๊ะมากนะ โอ้โห
โอ้สมัยก่อนด้วยนะครับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ใช่ ใช่
ตามในหลวงรัชกาลที่9ไปทุกแห่งหนเลย
อืม ใช่ถูกต้องเลยเห็นไหมเราก็จะได้เห็นพระองค์ท่านไปไหนมาไหนก็ทั้งคู่เนาะจริงๆ
นะครับเป็น
ใช่ครับ
ก็พระบรมวงศานุวงศ์แทบจะทุกพระองค์เลยที่เดินตามเสด็จไปทั่วทุกที่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะเป็นทหาร
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะอยากอะไรนะปกป้องประเทศชาติ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้นี่ถ้าสมมติว่าเกิดจะต้องไปลงไปอยู่อะไรนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่จะทำยังไงเนี่ย ฮะ
ทำใจครับทำใจ
ทำใจ
อ่า
เพราะมันเป็นหน้าที่นะ
<laughs> แต่ก็พร้อมนะ
พร้อมครับเต็มร้อย
โอ
โอ้ไม่ธ
ครับ
้
รรมดาเนี่ยดีมากเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นทหารเนี่ยเราต้อง เป็นด้วยเหมือนกันด้วยหัวใจนี่แหละนี่แหละเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยจริงๆเออเพราะว่าถ้าเรามัวแต่หลีกเลี่ยงเขาก็เรียกว่าเราเป็นเราก็ไม่ใช่อยู่ในหน้าที่เราไม่ได้รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบเนาะในสิ่งเหล่านี้แล้วทีนี้เห็นบอกว่า
หัวใจ ใช่
ก่อนหน้านี้เมื่อ
เพิ่งไปพบท่านผู้บัญชาการกองทัพบกมาอ่า
ไม่กี่วันไป เออ ใช่
ใช่ครับ
ภูมิใจไหม
รู้สึก
ภูมิใจ
ไหนเล่
ยังไงบ้าง
มากครับ
าให้พี่ฟังหน่อยเพราะจริงๆอะพี่พูดตรงๆนะพี่เนี่ยไม่เคยได้ไปเลยพูดง่ายๆโอ้ยเรานี้จะมีโอกาสได้ยังไงอะเราไม่ใช่ทหารนะ
อ่ะ ครับ
เออแล้วไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปตรงนั้นไหมเป็นยังไงแม่งลองเล่าสถานการณ์นั้นดูว่าก่อนที่เราจะได้เข้าไปหาท่านเนี่ยค่ะ แล้วจนได้ไปพบท่านแล้วเนี่ย เออรู้สึกยังไงเราเห็นอะไร
รู้สึกตื่นเต้นมากครับก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ
เออ
เออ
ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าก็ไม่คิดไม่ฝันว่าไอ้เจ้าลูกชายจะพาเข้าไปทำอย่างนี้ได้ครับ
โอ้เป็นที่ปลื้ม
เออ
ใช่ครับ
เออ แล้วยังไงเข้าไป
สถานเข้าไปก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ครับเขาจะพูดถึง
อืม
ประวัติศาสตร์ตั้งแต่รหนึ่งมาตั้งแต่รหนึ่งเริ่มมาเลยครับ
อ๋อในนั้นคือ มีบรรยายแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหทำไมดีจัง พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 พี่เอ็ม นึกได้อยู่ อันหนึ่งอยู่บทหนึ่งเนาะซึ่งอันนี้อาจจะ น่าจะเรียกว่า ตรงที่สุดและสำหรับความคิดของพี่เอ็มนะว่า
ครับ
การทำความดีนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดคืออยู่ที่ตัวเราเอง ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือต้องรอคอยเขา นะคะเมื่อใดก็ตามที่เราลงมือลงแรงกระทำแล้ว ถึงแม้จะมีใครให้ความร่วมมือหรือไม่ก็ตาม ผลดีจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แค่ประโยคนี้ลองคิดดูว่า เราเนี่ยดูที่ว่าเราไปทำเนี่ยเราทำด้วยอะไรเราทำด้วยหัวใจ
ใช่
เรารอใครไหมที่จะต้องมาดูว่าใครจะมาช่วยเราไหม ไม่
ไม่ไม่
เราลงไปด้วยตัวของเราเองเลยเห็นไหมนี่ถือว่าใช่ไหมตรงไหมตรงกับที่พระองค์ท่านสอนมาก
ถูกต้องครับ ตรงมาก ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายบอกว่าอะไรผลดีเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพี่มองเลยผลดีที่หนึ่งคืออะไรหนึ่ง เราสามารถช่วยชีวิตคนได้ทันท่วงที สอง เราอิ่มเอมใจในขณะที่พอเราช่วยสำเร็จแล้วถูกไหม
ถูกครับ
นี่คือผลดีที่ตามมาสามซึ่งเราไม่ได้คาดหวังเลยนั่นคือการสนับสนุนและการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยดูซิว่าพระองค์ท่านไม่ได้พูดอะไรผิดเลยรวมถึงณปัจจุบันที่ใช้คำว่าอะไรนะจิตอาสาของเราคือการทำดีด้วย
หัวใจ
หัวใจ เนี่ย นี่คือแบบสุดๆของคำว่าจิตอาสาแล้วต้องขอบคุณมากจริงๆ
ใช่ ครับ
เนาะที่มา ให้พี่ได้พูดคุยในวันนี้ดูเหมือนว่าจะรีแลกซ์ก็ไม่เชิงเพราะเนื่องจากว่าน้องก็จะมีความเกรงกับเรานิดหน่อยนะคะเนาะน้องก็
ครับ
แล้ววันนี้มันก็มาเต็มยศชนะทั้งสองคนเลยแหมพี่นี่ก็ ใจสั่นตุ๊บตับตับตุ๊บตับตับเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ธรรมดาดิพี่อยากจะลดอายุเลยนะ
เอาละครับ
เอ้ยนี่ทำไมไม่ได้ฉันขอนั่งตรงกลางได้ไหมเนี่ย นั่งตรงกลางจะนั่งตรงกลาง
อ๋อเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยไม่ได้เลยนะเดี๋ยวซีอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อทั้งสองคนนะคะเป็นหล่อดอทั้งคู่เลยนะคะให้ยังไงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนาะเราก็ฝากเพจของ
โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ
โรงเรียนจิตอาสานะคะใช่ค่ะโดยการ
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ QR code นะครับให้ตรงนี้นะครับมุมจอด้านนี้นะครับ
ใช่แล้วอยู่ด้านนี้เลย นี่เลยนะคะ
มาแล้วนะครับ
ถ้ายังไงนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะแล้วถ้ายังไงโอกาสหน้านะคะถ้าเราสามารถรวบรวมนะฮีโร่ทั้ง3คนมารวมตัวอยู่ด้วยกันได้นะคะเราก็จะพยายามนำทั้ง3ท่านนี้มาเนาะแล้วก็มาพบกับทุกๆท่านนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ทางครอบครัวใจบุญนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงที่ท่านทรง ห่วงใยแล้วก็ชื่นชมในครอบครัวในตัวน้องอะค่ะ ไม่คิดว่า แล้วก็ส่งตัวแทน จิตอาสา 904 เข้ามาดูแลน้องตรงนี้มาสอบถามมา ให้กำลังใจน้องอะค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆส่วนราชการที่ยื่นมือเข้ามา
เออ
มาให้กำลังใจมาให้เกียรติบัตรมาชื่นชมน้องอะค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนมาชื่นชมน้องมากมายขนาดนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูน้องอะค่ะทุกหน่วยงานด้วยค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณ หน่วยงานอย่างที่ทาง ที่กล่าวไปนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
ก็ หลักผู้ใหญ่ ของบ้านเมืองนี้ ที่
ที่ชื่นชมน้อง
ที่ชื่นชมน้อง แล้วก็
มอบสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเรามอบสิ่งดีๆให้น้องถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับครอบครัวของเราอะค่ะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะเพราะว่าตอนที่เราน้องเขาเล่าให้แม่ฟังคือเขามาช่วยเหลือน้องคนที่จมน้ำคือเขาก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรคือช่วยด้วยใจจริงๆอะค่ะ
ครับ
ไม่สามารถที่จะทิ้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกคนหนึ่งให้ มีอะไรไปให้เสียชีวิตหรือถ้าเกิดเขาไม่ช่วยตรงนั้นเลยก็คือถ้าน้องเขาเป็นอะไรขึ้นมาน้องเขาคงจะรู้สึกผิดไปตลอดเนี่ยค่ะ เขาก็เลยต้องแบบช่วยเหลือให้ได้คือไม่คิดอะไรเลยตอนนั้นคือวินาทีนั้นแม่ก็ถามอยู่นะว่าบอสไม่กลัวเหรอเขาบอกว่าก็กลัวแต่ว่าบอสกลัวน้องไม่รอดมากกว่า บอสก็เลยวิ่งเข้าไปเลยช่วยน้องตอนนั้นเลยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมก็ ขอบคุณท่านผบ.ทบ.ที่มอบทุนการศึกษาและให้ผมเรียนติวเพื่อเตรียมตัวเข้าสอบโรงเรียนเตรียมทหารครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ท่านแม่ทัพภาคที่2ที่มอบทุนการศึกษาให้กับผมครับที่เตรียมตัวเข้าสอบเตรียมทหารเหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับ
ที่ลูกกระเดือกครับล่างด้านข้างนะครับ จะเจอเส้นเลือดใหญ่นะครับ เปิดทางเดินหายใจโดยใช้การกดหน้าผากเชยคางนะครับ โอเคไม่มีชีพจรนะครับ เริ่มการวัดตำแหน่งนะครับ กึ่งกลางหน้าอกนะครับ กึ่งกลางหน้าอกนะครับ ที่ไม่ถนัดชี้จุดไว้นะครับ และใช้มือข้างที่ถนัดที่เราจะกดนะครับ ใช้ส้นมือกดวางทับลงไปนะครับ
อยู่ใต้ร่มพระบารมีพระเจ้าอยู่หัว
พอได้ที่แล้วนะครับ ใช้มือประสานให้มั่นคงนะครับ
พระองค์ท่าน
แล้วเริ่มทำการกด
จะไม่ยอมให้ใครย่ำย
30 ครั้งนะครับ
ีแผ่นดินนี้ของเราไปได้
30 ครั้งคือหนึ่งรอบนะครับ ครับ 1
ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเสียกายหากต้องเสียแผ่นดิน
6และ7และ8และ 9และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29 30 ครับเมื่อครบ
จะรักษาแผ่นดินของพ่อ ตอบแทนคุณท่านทำให้เรามีกิน ประเทศสยามจะจำเริญไม่สิ้น แผ่นดิน ควาน 30 ครับ เราจะร่วมสืบทอดพระปณิธานของพ่อ
30 ครั้งกรณีเราช่วยหายใจ 2 ครั้ง เราก็จะช่วยเป่าปาก 2 ครั้ง
ตามรอยศาสตร์พระราชาดังที่พระองค์ได้สานต่อพัฒนาชาติไทยให้ก้าวไกลโดยไม่ท้อ
และเริ่ม CPR ต่อ นะครับ ก็นับ
สารงานจิตอาสาช่วยชาวประชาไม่รีรอ
นาที ต่อเนื่องกี่นาทีครับ 2 นาทีประมาณกี่ร้อยครั้งครับ200 ครั้งหนูก็นับในใจไป1
ไม่ยอมให้ใครย่ำย
ถึง 200 เลยีนะครับปั๊มไปเรื่อยๆเลยนะครับ
แผ่นดินนี้ของเราไปได้
ถ้ามี 2 คนก็สลับกัน2 นาที
ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเสียกาย
เพื่อนมาช่วยปั๊มนะครับ
หากต้องเสียแผ่นดิน
โอเคเนาะ
จะรักษาแผ่นดินของพ่อ ตอบแทนคุณท่านทำให้เรามีกิน ประเทศสยามจะจำเริญไม่สิ้นแผ่นดินควานทอง ประเทศสยามจะจำเริญไม่สิ้น แผ่นดินควานทอง